เอาละฮะ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะ คลิปนี้เราก็กลับมาเจอกันอีกแล้ว กับ spoil เรื่องมหาศึกล้างพิภพ แต่ก่อนอื่นเลยต้องขอกำลังใจคนละ1ไลค์ด้วยนะ กดเลยอย่าลืมล่ะ โอเค ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปรับชมรับฟังกันได้เลย จุดเริ่มต้นของหายนะทั้งหมดมันเริ่มมาจากเจ้าเชื้อไวรัสที่มีชื่อว่า RR ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันมาจากไหน หรือเกิดขึ้นได้ยังไง แต่ที่แน่ๆ ผู้คนมากมายทั่วทั้งโลกได้ตายมากกว่า 2,000 ล้านคน เชื้อไวรัสทำให้สัตว์ต่างๆ นั้นกลายพันธุ์ทำให้พวกมันมีสติปัญญา ผู้คนที่เหลือรอดต่างก็หวาดกลัวและสิ้นหวัง เพื่อเป็นการจบปัญหาก็หนีไม่พ้นการใช้อาวุธนิวเคลียร์หลงคิดว่ามันคือหนทาง แต่มันกลับไม่เป็นอย่างนั้น อาวุธนิวเคลียร์ไม่สามารถแก้ไขอะไรได้เลย พืชพันธุ์เติบโตขึ้นอีกครั้ง ธรรมชาติกลับคืนสู่สภาพเดิมอย่างรวดเร็ว มนุษยชาติก็ได้แต่ยอมรับชะตากรรม และมีชีวิตอยู่ต่อไป ท่ามกลางอารยธรรมที่กำลังล่มสลาย แต่ด้วยจิตใจที่ไม่ย่อท้อ พวกเราจึงยืนหยัดขึ้น และได้จัดตั้งพันธมิตรของโลกขึ้นมา ทุกๆประเทศก็ร่วมมือช่วยกันมาโดยตลอด พวกเราจึงอยู่รอดมาได้ แต่ที่สำคัญที่สุดคือการถือกำเนิดขึ้นของนักสู้ ในหมู่ของมวลมนุษย์ที่จะพลิกโฉมประวัติศาสตร์ของโลกนี้ขึ้นมาใหม่ ภาพก็ได้ตัดมาตอนที่หลัวเฟิงของเรานั้นยังไม่ได้เป็นนักสู้เลย ยังเป็นแค่เด็กนักเรียนอยู่ ก็ได้มาคุยกับเพื่อนซีว่าหลังจากนี้จะเอายังไงกับชีวิตดีวะ พี่หลัวเฟิงของเราก็ตอบแบบไม่ได้คิดเลยฮะ ว่าอยากจะเป็นนักสู้ มันมีอิสระได้ไปสำรวจโลก เพื่อนนี่ก็สนับสนุนใหญ่เลย บอกว่าเป็นได้อยู่แล้ว งานดีขนาดนี้หล่อเกิน ไม่ใช่ โทษโทษ บอกว่าพื้นฐานก็แน่น มีพรสวรรค์แถมยังขยันอีก พอได้เป็นแล้วเนี่ยก็อย่าลืมกันล่ะ และในตอนนั้นพี่หลัวเฟิงของเราก็เห็นอะไรบางอย่างเข้า เฮ้ยเว่ยเหวินเมื่อกี้มันอะไรอะเหมือนมีตัวอะไรบินอยู่เลยเว่ยเหวินของเรานี่น่าเจือนเลย บ้าใช่เหรอ ตาฝาดเปล่า มันจะมีสัตว์ประหลาดที่ไหนมาอยู่แถวนี้ ที่นี่มันเขตป้องกันเลยนะเพื่อน สงสัยจะตาฝาดไปจริงๆนั่นแหละปะเรากลับกันเถอะ ไม่ได้ตาฝาดหรอกฮะ งานงอกแล้ว รายงานครับท่าน มีสัตว์ประหลาดบุกเข้ามาในเขตแล้วครับ มันคือตัวอะไร อินทรีมงกุฎดำ บินได้เร็วเหนือเสียง 3.9 เท่า ขนแข็งยิ่งกว่าเพชร ลำตัวยาว 21 เมตร ตัวโตเต็มวัย ระดับ S ครับ ระดับ S เลยอย่างนั้นเหรอ ท่านครับ มันจะถึงในอีก 15 นาทีครับ ส่งเครื่องบินรบออกไปขวางมันไว้ซะ โถเว้ย ให้เรียกนักสู้มาไหมครับ เรียกมาหวังว่าจะมาทันนะ ตอนนี้หลัวเฟิงและเพื่อนก็ยังไม่รู้เลยว่ามีตัวอะไรกำลังมุ่งหน้ามาทางนี้ ในเมืองนี้เขาก็ไม่ได้ประกาศอะไรเลยเนาะ ทุกคนยังเดินกันแบบชิวๆอยู่เลย และในจังหวะนั้นนั่นเอง สายตาพี่หลัวเฟิงของเรานั้นก็เหลือบไปเห็นคนบางคนเข้า ไม่บอกก็รู้เลยว่าเป็นนางเอกแน่นอน โอ้โห มองตาไม่กระพริบเลย ฮันแน่ร้ายเหมือนกันนะเราเนี่ยอยู่ๆนางเอกก็โดนเพื่อนเทเฉยเดี๋ยวมันจะง่ายเกินไปมันต้องมีก้างมาขวางคอซะหน่อยยังไม่ทันไรเลยสัตว์ประหลาดบุกมาซะก่อนเอาละฮะแตกตื่นกันยกใหญ่เลยตอนนี้โกลาหลไปหมดเศษกระจกที่แตกออกมานั้นก็ได้พุ่งมาหาพวกของหลัวเฟิงชิบหายแล้วเพื่อนนี่ผลักออกแบบไม่มีเยื่อใยเลยขอตัวไปช่วยสาวก่อนเฮ้ยมันต้องทันสิ skill พระเอกต้องมาแล้วจังหวะนี้คว้าแขนไปได้แล้วจากนั้นก็สบตากันหนึ่งทีกระโดดม้วนตัวแบบ360องศาแล้วก็ landing อย่างปลอดภัยตอนนี้บ้านเมืองยังโดนถล่มไม่หยุดทุกอย่างพังเละเทะไปหมดและทันใดนั้นเอื้อมันหลบไม่พ้นแล้ว หลัวเฟิงก็ถูกช่วยเอาไว้ได้แบบฉิวเฉียดหลังจากนั้นนักสู้ของเราก็บินตามสัตว์ประหลาดเข้าไปในหมู่เมฆเขาใช้เพียงแค่ดาบเดียวเท่านั้นและมันก็ร่วงลงมาแอะตายต่อหน้าต่อตาพี่หลัวเฟิงแบบ easy พระเอกของเราก็ได้แต่อึ้งฮะเนี่ยเหรอนักสู้สิ่งที่อยู่เหนือการดำรงอยู่ของมนุษย์เป็นแค่พระเอกอะมันก็ช่วยได้แค่นางเอกไงแต่ถ้าได้เป็นนักสู้เทพสงครามเราจะช่วยคนได้ทั้งโลกเลย ก็มาดิครับตอนนี้ทุกอย่างก็กลับมาเป็นปกติทุกคนก็กลับมาเรียนตามเดิมแต่ว่าพี่หลัวเฟิงตอนนี้จิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลยนั่งเหล่แต่สาวเราอะนั่นไงโดนมองแรงขนาดนี้หลังเลิกเรียนมันต้องโดนแน่ๆในระหว่างที่กำลังจะกลับบ้านตามคาดเลยเฮ้ยหลัวเฟิงได้ยินข่าวว่าอยากจะเป็นนักสู้เหรอวะลองมาปะมือกับอ้วนดูหน่อยดีไหมลืมบอกไปคนเดียวซะที่ไหนที่มาหมู่ครับน้องพี่หลัวเฟิงของเราต่อยแม่งก่อนเลยจะตีกันน่ะคนเขาไม่พูดเยอะครูฝึกที่กำลังแอบดูสถานการณ์อยู่นั้นถึงกับอึ้งว่านี่มันคือหมัดของเด็กนักเรียนธรรมดาเหรอโดนสอนมวยแบบนี้งานนี้ก็รุมแม่งเลยดิรออะไรอะ พี่หลัวเฟิงของเราก็พลาดท่าจนได้เฮ้เก่งแค่ไหนมันก็แพ้รุมหรอวะ เรียบร้อยนอนหงอยเป็นผักเลยห้าวเป้งก็แดกตีนฮะเจ้าเด็กคนนี้มันไม่ธรรมดาไปสืบภูมิหลังของเด็กคนนี้มานะฝีมือใช้ได้เลย ในที่สุดก็กลับมาถึงบ้านเฮ้ยโทษทีมาช้าหน่อยอ่ะโถพี่ข้าวเย็นหมดแล้วเนี่ยทุกคนเขารอพี่อยู่เลยหลัวเฟิงตอนนี้ก็ได้กินข้าวกับครอบครัวอย่างมีความสุขแต่หารู้ไหมเขาไม่รู้ตัวเลยว่าตัวเองนั้นโดนสะกดรอยตามอยู่สงสัยจะแค้นจัดโดนตามมายันบ้านงานนี้มึงไม่รอดแน่หลัวเฟิง เช้านี้อากาศสดใสออกจากบ้านเร็วหน่อยดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวนี่จะรีบไปสอบหรือจะรีบไปหาสาวกันแน่ครับเนี่ยแต่ว่าวันนี้คงต้องไปถึงช้าแล้วล่ะนี่พ่อหนุ่มต้องอ้อมไปนะพอดีทำทางอยู่นะเอ้าชิบหายแล้วต้องอ้อมเหรอเนี่ยต้องวิ่งหน่อยแล้วเดี๋ยวมันจะไม่ โอ้โหเฉียดไปนิดเดียวหน้าก็มาขวาก็มาโดนลองไปทุกทางเลยมีแต่ต้องสู้เท่านั้นละเฮ้ยไอ้น้องทิ้งแขนขวาเอาไว้ซะแล้วพวกเราจะไว้ชีวิตแกโทษทีนะพอดีไม่ได้ว่ะกูเอาไว้ใช้ตีหมาอุ้ยปากแสบซะด้วยเดี๋ยวมึงเจอ พวกมันโดนขนาดนี้แล้วยังไม่ถอยอีกแสดงว่าต้องมีคนจ้างมาต้องรีบหน่อยละ เย็ดเข้เก่งเกินอ่ะจัดการซะเรียบเลยเพื่อนๆต่างก็พากันลุ้นฮะให้หลัวเฟิงมาให้ทันเวลาและแล้วพี่หลัวเฟิงของเราก็มาถึงจนได้จริงๆแล้วพี่หลัวเฟิงของเรานี่มาทันเวลานะแม้แต่คนคุมห้องสอบก็โดนซื้อตัวไว้แล้วมาสายอ่ะห้ามเกิน15นาทีนายก็รู้กฎดีนี่ไม่ได้ก็คือไม่ได้แต่เป็นโชคดีของพี่หลัวเฟิงฮะมีคนมาไกล่เกลี่ยให้พี่หลัวเฟิงถึงได้เข้ามาสอบรอดตัวไปแต่ถึงอย่างนั้นพวกนี้ก็ยังไม่ยอมแพ้ฮะยังสร้างสถานการณ์ไม่หยุดทำให้พี่หลัวเฟิงของเราตอนนี้ที่เหนื่อยจากการต่อสู้มาแถมยังมาเจอความเครียดคูณ2อีกไม่ไหวเป็นลมล้มพับเลย รู้สึกตัวอีกทีก็มาอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วฮะหลับไป3วัน3คืนเต็มๆนางเอกก็เป็นตัวแทนนักเรียนมาเยี่ยมเหมือนจะดีนะแต่ว่ามันไม่ได้มีแค่นั้นนะดิว่าไงหลัวเฟิงเดี๋ยวปอกแอปเปิลให้เอาไหมนี่มึงอีกแล้วเหรอเฮ้ยอย่าพูดอย่างนั้นดิพวกเราออกจะสนิทกันน่ะถ้าไม่ไหวจริงๆไปสอบปีหน้าก็ได้นะเพื่อนเอาละถึงเวลาแล้วพวกเราต้องไปก่อนแล้วว่ะสมน้ำหน้าว่ะอยากต่อยมันสักหมัดจังเลยเอาเฮ้ยกูทำได้ไงวะเนี่ยจากนั้นครูฝึกเจียงก็ได้เดินเข้ามาหลัวเฟิงก็ได้แต่โทษตัวเองว่าตัวเองนั้นสอบได้ไม่ดีทำให้ทุกคนนั้นต้องผิดหวังล้มเหลวแค่นี้ก็อย่าได้ท้อแท้ไปนายยังมีโอกาสที่สำคัญยิ่งกว่านะฉันเห็นแล้วล่ะวันที่นายรับมือกับเด็ก3คนนั่นน่ะกับวันที่นายมาสายด้วยจะให้พูดง่ายๆก็คือนายอยู่ระดับเตรียมนักสู้และการจะเป็นนักสู้นายต้องได้รับการทดสอบฉันคิดว่านายทำได้ฉันมายื่นข้อเสนอเอาละฮะพอได้ยินอย่างนั้นแล้วพี่หลัวเฟิงของเราคิดหนักเลยทีนี้อยากจะให้ครอบครัวมีการเป็นอยู่ที่ดีก็มีแต่ต้องคว้าโอกาสนี้ไว้เท่านั้นวันนี้ทุกคนก็ตื่นกันแต่เช้าเลยฮะต่างคนต่างก็รีบกันใหญ่ทำไมวันนี้พ่อไปเช้าจังอ๋อพอดีมีงานใหญ่เนี่ยได้เงินเยอะต้องรีบไปลูกก็สู้ๆเข้าละส่วนพี่หลัวของเราครูฝึกเจียงมารับถึงที่สบายเลย ฉันขอแนะนำให้นายได้รู้จักคนนี้ชื่อหยางอู่เขาก็จะมาสอบในวันนี้เหมือนกันรู้จักกันไว้ล่ะนี่หลัวเฟิงฉันได้ยินข่าวว่านายมีพรสวรรค์เพิ่งจะอายุ18เองนี่ถ้านายสอบได้นายอยากเป็นอะไรล่ะปกตินักสู้จะมีแค่4ทางเลือกเท่านั้นอย่างแรกเข้ากองทัพปกป้องประเทศและประชาชนซึ่งมีอยู่ทั่วไปเลยอย่างที่2เข้าร่วมกับสำนักฝึกออกไปล่าสัตว์ประหลาดมีอิสระจะตายอย่างที่3อันนี้ก็จะต้องใช้หัวเยอะหน่อยนะทำธุรกิจน่ะอย่างสุดท้ายไปเป็นทหารรับจ้างอันนี้แหละโคตรเท่เลยแต่ถ้านายมาเข้าร่วมสำนักกับเราฉันคงต้องเตรียมคฤหาสน์ให้นายหลังหนึ่งบวกกับเงินเดือน 20,000 แล้วล่ะโอ้โหแค่ได้ยินก็น่าเป็นแล้วคฤหาสน์หลังละ200 ล้านครอบครัวพี่หลัวเฟิงนี่อยู่สบายเลยพวกเรามาถึงกันแล้วที่นั่นแหละสำนักงานใหญ่แห่งสำนักขีดสุดเตรียมตัวกันให้พร้อม พอมาถึงครูฝึกเจียงก็ตกใจยกใหญ่นักสู้เทพสงครามก็มาดูการทดสอบนี้ด้วยเหรอเนี่ยใช่แล้วฮะคือคนเดียวกันกับที่ช่วยหลัวเฟิงเอาไว้มาเถอะการทดสอบจะเริ่มแล้วการทดสอบของพี่หลัวเฟิงนั้นจะต้องเชื่อมต่อกับเครื่อง simulator เข้าไปสู่โลกจำลองต้องต่อสู้กับ monster และต้องเอาตัวรอดให้ได้บอกเลยงานนี้พี่หลัวเฟิงของเรานี่โลกจัดเลยทำอะไรไม่ถูกเลยฮะและทันใดนั้นเจ้าเหมียวก็เข้าจู่โจมพี่หลัวเฟิงไอ้น้องเด็กใหม่เหรอครั้งแรกก็งี้แหละตื่นเต้นเป็นธรรมดาอ้าวคนช่วยดันกระเด็นไปนู่นซะงั้นตอนนี้เจ้าหมาพยัคฆ์ก็จะเข้ามาจู่โจมพี่หลัวเฟิงแต่ก็ถูกช่วยไว้ได้ตลอดไม่ฉันไม่ใช่คนขี้ขลาดแบบนี้ตอนนี้พี่หลัวเฟิงหมดความลังเลที่จะหนีแล้วพร้อมโชว์การควงดาบอย่างเท่และกล้าที่จะเผชิญหน้ากับเจ้าหมูป่ายักษ์ เจ้าเด็กนี่ไม่เลวเลยในเวลาอันสั้นสามารถปรับตัวได้เร็วขนาดนี้มีพรสวรรค์จริงๆชิบหายละดาบดึงไม่ออกงั้นก็ไม่ต้องใช้ลุยแม่งทั้งอย่างนี้แหละ ตอนนี้ monster ทั้งหมดต่างก็โดนจัดการแต่ว่าอะไรกันมันยังไม่หมดมันอยู่ข้างในตึกนั่นนี่มันเพิ่งจะเริ่มเองสินะตัดสลับมาที่พ่อของหลัวเฟิงก็มาทำงานย้ายของตามปกติเลยดูเหมือนจะไม่มีอะไรนะแต่ว่าบ้านที่มานั้นดันเป็นของนายน้อยนั่นพ่อหลัวเฟิงนี่โอ้โหโคตรซวยเลยกรรมแท้ๆ ไม่ผิดแน่มันจะต้องอยู่แถวนี้สัญญาณมันดังขึ้นเรื่อยๆเลยทุกคนระวังตัวด้วยมันมาแล้วอยู่ๆพื้นก็แตกเฉยทำให้ทุกคนร่วงลงมาข้างล่างตอนนี้ฝุ่นฟุ้งไปหมดแล้วจู่ๆก็มีดวงตาปริศนาปรากฏขึ้นตรงหน้าพร้อมกับโจมตีใส่ทุกคนแค่ทีเดียวเท่านั้นแหละทุกคนกระเด็นกันหมดเลยเหลือกันอยู่ไม่กี่คนเท่านั้นนี่มันอีแร้งทองคำนี่ระดับมันต่างกันเกินไปรุ่นพี่เอาไงดีใครจะอยู่ก็อยู่นะกูวิ่งแล้วงานนี้หัวโจกวิ่งทุกคนก็วิ่งสิฮะพร้อมกับ monster ที่ตามหลังมาติดๆ monster ตัวนี้มีหนังที่แข็งมากถึงขั้นไม่มีใครทำอะไรมันได้เลยโดนจัดการกันไปทีละคน2คนในที่สุดก็เหลือแค่หลัวเฟิงแล้วถึงเวลาที่จะได้โชว์สักทีอยากจะแข็งแกร่งขึ้นก็มีแต่ต้องโค่นมันลงเท่านั้นก็มาดิ หลัวเฟิงฉันขอประกาศอย่างเป็นทางการว่านายได้ผ่านการทดสอบในครั้งนี้อะไรนะได้ยังไงกันนะการทดสอบนี้ไม่ได้ให้นายกำจัดมันทั้งหมดหรอกนะแค่คำนวณกำลังรบของนายในการต่อสู้จริงมาเป็นคะแนนเท่านั้นแล้วนายก็ได้คะแนนสูงที่สุดยินดีด้วยนะนี่เราได้อันดับหนึ่งเลยอย่างนั้นเหรอหลัวเฟิงตื่นเต้นใหญ่เลยฮะที่ผ่านการทดสอบนี้รีบโทรหาพ่อเป็นคนแรกเลยแต่พ่อไม่ยอมรับสายเนี่ยดิเอ๊ถ้าจำไม่ผิดพ่อเราน่าจะไปรับงานที่ใช่แล้วฮะอยู่ที่บ้านเจ้าหมอนี่ไงล่ะตอนนี้คุณพ่อตกที่นั่งลำบากแล้วฮะโดนเจ้าจางเห่าไปนิสัยร้ายแถมยังต้องชดใช้ในสิ่งที่ตัวเองไม่ได้เป็นคนทำอีกนี่มันหาเรื่องกันชัดๆหรือคิดว่าลือเก่งมาจากไหนวะกล้ามาอวดดีกับอัวเนี่ยนะจัดการแม่งดิให้มันรู้ซะบ้างว่าเล่นอยู่กับใครโอ้โหเร็วได้ใจเลยในจังหวะนั้นก็มีคนมาพอดีโอ้โหจบแล้วเหรอเมื่อกี้กำลังอินเลยอะช็อตสำคัญซะด้วยจบแบบละครไทยซะงั้นยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปส่วนผมก็คงต้องชิ่งไปก่อนแล้วล่ะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนแล้วเจอกันใหม่นะบ๊ายบายจ้า